ครับวันนี้พบกับเชฟกระทะบอย80โลครับวันนี้ ตำเหนียวครับตำเหนียวให้ลูกไส้ครับ ตำให้มันเหนียว เขาเรียกว่า เหนียวเหนียวจากเหนือครับสูตรเหนือครับแต่อีสานสารคามครับ เห็นนี่ก็ข้าวครับเจ๊ครับ กับแกงครับ อุกะอุกะอุกะ
ไก่ยังกะกะ
แซ่บครับ
ภาษาเรา
ลองเห็นได้นะครับด้วยลองเห็นผมครับ ตำให้มันเหนียวเหนียวก็ยังข้าวเหนียวครับ ตอนนี้ลองชิมให้เบิ่ง จี๊ดจี๊ดจี๊ด เล็บมือเลยครับ เริ่มเหนียวแล้วครับนี่
นั่งกินจั่ว
ตำเหนียวครับตำเหนียว
ตำเหนียวเลย
ย่ายครับย่ายมาถาม ตำเหนียว ตำเนื้อวัวเหนียวครับ
ตำหมดนะ
ครับผม
ตำ
ตำเหนียวครับ นะครับมันเหนียวมันสิดูดมันสิดูดมันสิดูดสายนะครับมันเหนียว นี่นะครับ นี่ครับเป็นไง เอาเร็วครับ ที่จริงมันต้องใส่เลือดจักหน่อยนะครับอันนี้ ต้องใส่เลือดจักหน่อยครับมันเลือดเบิดครับ เดี๋ยวก่อน อันนี้เฮ็ดแบบเร่งด่วนครับเพราะว่า ไอ้ลุงคนรอกินเขาอยู่นะครับเนาะ ไอ้ซิมบังว่าเสียบบ่ได้ครับเด้อ สมุนไพรครับที่เราต้องการ ใบมะกรูดครับ กับไอ้เป็นผักสันดีนะครับ ไปจะบวกว่า แซ่บครับเอาตะกล่องซิมด้วย ขาดอะไรครับ อร่อยครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอย80โลด้วยครับเด้อสำหรับที่นี่สำบายดีครับ